สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่รายการ e t u Channel นะครับผมวันนี้เราจะมา cast เกม Hitman Go กัน ซึ่งเกมนี้นะครับ ขายอยู่ใน playstore นะฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่าของ iOS นะมีขายไหม ซึ่งใน playstore นะครับ ราคา เก้าสิบสาม บาทเนาะก็ไปเติมผ่านอะไรก็ได้ เออ โอเค มาเริ่มเกมกันเลย เป็นเกมแนวประมาณว่านักสืบนะ แต่มันต้องใช้ มันไม่ใช่แบบนักสืบยิงกันอย่างนั้นอะมันเป็นการใช้ความคิดมากๆนะฮะ ประมาณสามร้อยกว่าเมก นี่วิธีเล่นก็ให้เราเลื่อนปะ นี่เลื่อน ชึบ เอามือปาด อ่ะ ก็ผ่านและ mission หนึ่ง ง่ายๆ ผมยังไม่ได้เข้ามาเริ่มเล่นเลยนะ กะมามาเริ่มเล่นพร้อมกันเลย นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามีกี่ด่าน ด่านสอง ก็คงจะเริ่มยากแล้วแหละ ดูภาพกันก่อน ฟึบ ปาดแล้ว ผมต้องชนปะ เออ ชนว่ะ วิ่งไปแล้ว วิ่งวิ่งว้า ผ่านอีกแล้ว มันมันง่ายจังวะ ตอนแรกนะครับ ราคามันขายที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ แต่ผมก็มาเล่นตอนมาลดราคาพอดีนะครับ เหลือ เก้าสิบสาม เห็นก็เลยไปเติมมาเล่นโดยเฉพาะเลย เนี่ยก็เล่นประมาณนี้แหละ มันให้เราคิดไงว่าจะทำยังไง อ้าวล้ม เห็นปะ คือเราต้องหลบเขาให้ได้ด้วยไง มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับ เราต้องเดินอ้อมไปชนไง ใช่ปะ นี่แค่นี้ก็จบ ไง มันต้อง แล้วหลังจากนี้มันจะเริ่มยากขึ้น ผมดูไตเติ้ลมาแล้ว ดูการเล่นมา แต่ผมไม่ได้ดูสูตรมานะว่าผ่านยังไงได้ตรงไหน แต่ผมดูมาว่ามันประมาณไหน ก็เยอะเหมือนกัน ผมก็จะเล่นให้ได้พอสมควร เนี่ยครับ คนก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ อือหือ โอ้โห โหดว่ะ ว่าผมต้องมาแถวเนี้ยปะ วินี่อีก อือหือ หนึ่ง ดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เริ่มยากแล้วจริงๆมาได้ละต้องมาทางนี้เพื่อมาชนในตัวนี้ ไปทางนี้ ไปต่อไป เริ่มได้แล้ว นี่ดูจากแนวไหนได้บ้าง ชุบชุบ ชุบชุบ นี่ได้แล้วครับ เพราะว่ามันจะ มันจะมีลูกศรบอกว่ามันจะเดินไปตรงไหนใช่ไหม เราก็อย่าเดินไปด้านหน้ามัน ไม่งั้นจะโดนชนได้ โอ้โห เริ่มเข้าสเต็ปยากนะ แค่นี้ยังยากเลยนะเนี่ย ผมชอบนะ ภาพก็สวยดีเหมือนกัน เนี่ย อันนี้ผมอยากรู้ตรงนี้คืออะไรวะ ต้องลองดูก่อนเนาะ คืออะไร น้องปลาเลยใช่ไหมเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ ปลาตรงนี้ สงสัยเดินไปดู อ๋อ เข้าใจแล้ว เขาก็จะหันไปมองใช่ไหม เราก็ต้องรีบ เพื่อมันก็จะหันหลังให้ ปุ๊บ เราก็ไปชน ได้แล้ว อ๋อ ไอ้ลูกดีดีดี เกมดีครับผม เนื้อเรื่องมันก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะ ก็แค่เล่นไปเรื่อยๆ เอาชนะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันด่านเยอะแค่ไหน เดี๋ยวไปดูดีกว่า ดึงดึงอะไร แป๊บนึงครับ ผมต้องไปตรงไหนวะ ตรงนู้นเหรอ อย่างแรกผมต้องตรงนี้ ผมปามาตรงนี้ใช่ไหม เดานะ เดา เดา นี่ก็จะสงสัย ฮะ ปาได้แค่สามจุดเองเหรอ อู้หู อู้หู อืม เอาชนะได้แล้วใช่ไหม ชนะชิวๆ ชุบปาดิ อ้าวไม่มา เฮ้ย ทำไมไม่มา ได้ละ อ่า ผ่าน คืออะไรวะ no Q Q R ไม่เข้าใจอันช่องสุดท้ายเมื่อกี้ไม่ได้เต็มเหรอ เฮ้ย ต้องเล่นให้เต็มดิ เราไม่ยอมหรอก ฝีมือเราขนาดนี้แล้ว คือเราต้องคิวมันด้วยสักตัวไง เข้าใจแล้ว ปาตรงไหนวะ ตรงนู้น ลองไปเรื่อยๆครับ เราไม่รู้ เฮ้ย ลืม อืม ปานู้นไปก่อน โอ้โห กะจะเอาเต็มนี่ก็ไม่ได้เลยเนาะ มันจะเล่นยังไงวะให้เต็ม มันก็ตรงนี้ใช่ไหม ไม่มีใครสงสัยว่ะ นี่ไงโดนชน ว่ะคราวนี้จะผ่านยังไงไอ้เครียดเลย ปาไปนี่ดีกว่า เดินมาดี โกโก้ ได้คิวแล้ว อุ้ย ชนว่ะ โอ้โหเขียเอ้ย เมื่อกี้เกือบได้ เมื่อกี้ปาไงวะ ปางี้ใช่ไหม ปานี่ ก็ขยับ อ๋อ นี่ไง นี่ไง ก็ไม่ได้นี่หว่า ของตรงนี้มันยังไอ้นี่อยู่เลยอะ เฮ้ย ไม่มีอะไรด้วยตรงเนี้ย คืออะไร อ๋อ บอกเราประมาณนั้น งั้นก็ต้องตายครับ อย่างนี้ไม่รอดอยู่แล้ว แป๊บหนึ่งต้องเอาใหม่ คือผมเนี่ยต้องเดินมาเอาหินตรงนี้ ปาล่อไอ้นี่มาก่อน สงสัยยัง เดินกันไปแล้ว งั้นก็มาหยิบหินตรงนี้ ก็ปามาตรงนี้ อ้าว ไม่มีใครติดกับดักเลย เฮ้ย เครียด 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 เครียดว่ะ ไม่เกมแล้วมันยากงี้วะ หรือผมไม่มีสติปัญญามากพอ ล่อตัวนี้หนึ่งตัวแล้วตอนเนี้ย นะตรงนั้น ลองก่อน ลองก่อน อ๋อ นี่ไง นี่ไง โอ้โห แพ้ แพ้ เอาแบบไม่คิวดีกว่าอะ ไม่ไหวแล้ว สมองปัญญาผมไม่ถึง อ่ะ ปาที่เดิมอีก อ่ะ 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 เอาให้โดนเลย ไม่สนแล้วแหละ นี่ หันมา หันมา สงสัยให้ ให้โดน อ่ะ ผมจะเอาให้ผ่านก็พอละ เครียด เครียด กลับ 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 ไม่เอา ไม่เอา เอา ไม่เอา เดี๋ยวเล่นปกติ นะ เดี๋ยวค่อยกลับมาแก้ทีหลัง เดี๋ยวชนดูจะเบื่อเอานะ ไป ที่ด่านเจ็ดกัน สตอรี่มันก็จะมีให้ดูนะคะ เมื่อเป็นด่านครั้งแรกของเรา มันก็จะยากและยากแหละจริงๆ แค่เมื่อกี้ผ่านมาได้ไงยังงงเลย เดินมานี่เดินมานี่ เป็นไงฉลาดบ่ล่ะ นู่น เก็บหมด เก็บให้หมด เก็บให้หมด ตานี้ฉลาดว่ะ ฝืนกับเธอทั้งนั้นขอโทษ ง้อ ตานี้ได้เต็ม เอาไม่ได้เต็มว่ะ อันกลางช่างมัน เฮ้ย ไม่น่าเลย นี่ตีเทนนิส เนี่ยเป็นตัวไตเติ้ลที่ผมได้ดูนะว่าตีเทนนิสมันก็แค่ให้หลบ อย่าพึ่ง ทีหลัง ทีหลัง อ้าวอ้าว อะไรวะ ออกมาเฉยเลย ไม่เอา ไม่ออกจะเล่นเกม หึ จุ๊บ ต้องเดินไปไหนเนี่ย งง เนี่ยมันก็โดนอะ เอาใหม่ เอาใหม่ เครียด อันนี้ไม่เครียดมากหรอก แต่ว่า อุ้ย ให้เดินไปไหน ให้เดินไปเหยียบกล่องอะไรหรือเปล่า มันต้องอะไรไม่ธรรมดาแน่เลยด่านนี้ แต่รู้ว่าต้องมาทางเนี้ย แล้วก็เหยียบได้ติดใกล้ขึ้นนะครับ เราต้องไปอย่างนี้เลยเหรอ แค่เนี้ยเหรอ ใช่เหรอ มันมีกล่องเลยนะเมื่อกี้เห็นอยู่อะ เนี่ยไม่ได้ใช้ของนี่ไง ช่างมันช่างมัน ตอนนี้มันต้องมีอะไรที่ไม่ธรรมดา เช่นลูกเทนนิส ที่ต้องให้เราปา ก็ไม่มีอะไร อ๋อ มีไอ้นี่อยู่ ไม่ต้องสงสัยกับพี่น้อง ปลาตรงนี้เลย อะไรอะ ดูมันคืออะไรอะ บอกไอ้หน่อยสิ อ้าว แล้วมันช่วยอะไรไม่ได้เลยเหรอ กล่องอะไรวะ ช่วยอะไรก็ไม่ได้ แป๊บนึงแป๊บนึง เอาใหม่ เอาใหม่ สงสัยครับ เริ่มสงสัย กระตุกแล้วตอนนี้เครื่องเริ่มกระตุกแล้ว ผิดว่าผิดทาง อะไรดับสูงขึ้นอะไรไม่สน โหนี่แคสนานมากเลยเนี่ย Hitman Go Hitman Go Home Hitman Go Home นี่ไงปลาตรงนี้ก็รอมัน อืมพลาดแล้ววะ พลาดแล้วว่าแล้ว ผมต้องเข้าไปหยิบอะไรหรือเปล่า แป๊บแป๊บเครียดเครียด มีสเตจให้ไหมเนี่ย โอ้ยพลาดว่ะ จะไม่กลับไปจริงๆใช่ไหมเนี่ย ได้แหละกว่าจะได้ กลับมาก็ไร้ประโยชน์ ไปต่อดีกว่า ที่จริงมันต้องคิวด้วย ผมไม่ได้คิวเลย อืมอะไรด่านต่อไปจังเนาะ เป็นไรครับ เกมค้างเหรอครับ เยอะมาก เยอะมาก นี่เปลี่ยน stage แล้วนี่ เดี๋ยวเข้า stage นี้นะคะ ก็มารอติดตามกัน อี พี หน้า เหลือ stage ที่สิบ stage สุดท้ายแล้ว ผมไม่รู้ทำไมต้องเรียกว่า stage นะ แต่ก็เรียกว่า stage นั่นแหละ อู้ เริ่มแล้วฮาฟ ตอนนี้เริ่มแล้วนะฮาฟ ไม่มีใครสงสัยเลยฮาฟ เครียดแล้วนะฮาฟ เครียดแล้วนะฮาฟ ผมพูดคำว่าฮาฟนะ เพราะเคยได้ยินดีเจบุโกะพูดขึ้นมา สงสัยกันไหมฮาฟ สงสัยไหมฮะว่าเสียงอะไรฮาฟ ชิบหายแล้วฮาฟ ชิบหายแล้วฮาฟ โอ้โห จะไม่มีอะไรที่ง่ายกว่านี้แล้วใช่ไหมครับ อืมสงสัยแล้วหนึ่งตัว ชิบหาย โอ้ย นี่ล่อเป้าได้สามตัวเลย มันจะเลิกสงสัยกัน ใช่ไหม มันก็ไกลเกินอยู่ดีปะวะ มันโดนปะ ไม่โดน ไม่โดน เสียเวลาเปล่าๆ คราวนี้ก็เหลือแค่ จะต่อยไงวะ ตอนนี้อยากจะคิวเฉยๆอะ แต่คิวไม่ได้อยู่แล้วแหละ ยังไงไม่มีทางคิวได้ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม เฮ้ย จะหาทางคิวให้ได้ ยอมตายก็ ยอมตาย ให้ดินกบหน้า เต็มหน้าเลย ปาหินก่อนนะครับ ปาหินนะครับ เนี่ยหินตรงเนี้ยมันไร้ค่าจริงเหรอ มันต้องมีประโยชน์บ้างดิ เลื่อนเลื่อน ไอ Hitman หัวเหม่ง เออวะไม่ผ่านก็ไม่ผ่าน เอาแค่ผ่านก็พอพูดผิด เลื่อนผิดชิบหายแล้ว ผมว่ามันต้องไม่มีทางแล้วแหละ เมื่อกี้ทำพลาดเองเอาใหม่ ที่จริงต้องไม่เดินไปตรงนู้นนะมันจะได้ชน แล้วครับ ตอนนี้นะก็ถึงช่วงวินาทีอันท้ายสุด เอาใหม่ เอาใหม่ ก็พลาดอยู่ดีอันนี้ ต้องมันต้องมีการผสมผสานของหลายๆอย่างรวมตัวกันนะครับ ผมต้องทำอะไรสักอย่างก่อน อือแคสโคตรนานเลย มันต้องไม่ใช่แค่นี้ เอาใหม่เอา โอเค ผมต้องเดินไปปาหินนู้นก่อนเพื่อให้เสียเวลาตัวเอง แล้วก็ปาออกไปเดินไปปาเล่นนะ แล้วนะผมก็กลับมาที่เดิม กูจำแผนตัวเองไม่ได้แล้วเนี่ย เราชุบขยับมันก็มารวม ทำไมไม่สองตัวนี้ ตัวนี้ไม่ติดกลับแล้วอ่ะ เฮ้ย ทำไมตัวนี้ไม่ติดกลับวะ แผนผิดพลาดแน่เลย หนึ่งล็อกก็มีผลต่อชีวิตได้นะครับ สงสัยหนึ่งตัวตอนนี้ เฮ้ย เครียด นึงนะ แบบเมื่อกี้จะดีมากเลย ตอนเนี้ยคือเกมเนี้ยมันไม่หยุดนิ่งเว้ย มันจะมีอะไรมาตลอด เซอร์ไพรส์เราตลอด คุณนึกไปเรื่อยมันก็ได้หลายแผนอะ ก็สงสัยแค่สองตัวอยู่ดีปะวะ ยังไงก็แพ้ครับตานี้ เอาเหอะ เครียดแล้วตอนนอนเล่น สบายใจเฉิบละ เอาเป็นนะผมต้อง คือผมยังไอ้นี่ไม่ได้ เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวมา นี่แล้วผมก็ปาหินมาตรงนี้ใช่ไหม ผมก็เดินให้มันสงสัยหนึ่งตัว ผมก็เดินหลบไปหลบมา เอ้ย ใช่ป่าวะต้องเดินไปทางนู้น เดินผิด เดินไป เดินหนี เดินเล่นก่อน สงสัยสินะ อ้าว ไม่หันหน้ามาทางนี้ล่ะ ก็ลองไปมั่วๆนะ ตานี้รู้สึกจะเป็นตาที่เล่นนานมากๆแล้ว ไม่ได้เล่นนานขนาดนี้เลยในปกติ แล้วทำไมวะ มันจะตันปะวะเนี่ย กลัวมันเดินมาทางเนี้ย เสียวอ่ะ ยังไงก็ไม่รอดครับ คำนวณมาดิบดีแล้ว แต่นั้นก็ไม่น่าเล่นเลย แล้วจำยังไง ตานั้นก็ไม่ได้กดผ่านด้วยนะ นี่สนใจสามตัว ตอนนี้เราก็หลอกล่อควายสามตัวได้เรียบร้อยแล้ว หนึ่งคำนวณของผมเดินมานี่มันจะมาอยู่ตรงนี้กัน โอเค ผมเดินไปนู่น โอเค ไงต่อไงต่อ แผนจะสำเร็จไหม ดูเหมือนแผนว่าวอะ โอ้ ไม่ต้องแล้วครับ อันนี้เราก็เอาชีวิตรอดก็พอ เพราะเรา ปึ้ง ผ่าน อือหือ เป็นการแคสเกมที่แย่มาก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  ส่วนคลิปนี้นะคะ ก็ ลาไปก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้า ไม่เป็นเงี้ย ผ่านยัง เมื่อกี้ก็ไปกดรีเหรอ ตอนนี้ผ่านยังเนี่ยตกลงผ่านหรือยัง ไม่ใช่ต้องเริ่มใหม่นะ โอเคผ่านแล้ว นะ ก็ ไปเจอกันคลิป คลิปหน้ากันแล้วกันเนาะ ดูแมปก่อน ดูแมป ย่อดูแมปได้ไหม อะไรวะแมปมีแค่นี้เองเหรอ ซื้อมาตั้งเก้าสิบสามเลยนะเนี่ย โอเคครับผมก็เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ เพิ่งปิดคลิป